แล้วก็ไปเจอศพเขมร3 ศพที่นอนตายอยู่ พอดีเพื่อนผมไปเจอก็เลยไปบิดหัวกะโหลกเขามา3 หัวจะเอามาทำที่เคียบุรี
โอ้โหเอามาสามหัวเลยเหรอลุง
เอามาทั้ง3 หัวเลยจริงๆมันบิดไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะว่ามันจะมีตรงนี้มันจะเหนียวอยู่
อ่า อันนี้คือเป็นกระดูกแห้งแล้วเหรอลุง
แห้งแล้วแห้งแล้วแต่ชุดเขมรเขายังใส่อยู่เรารู้ว่าเป็นทหารเขมรเอามาทั้ง3
อ่า
หัวเพื่อเอามา
โอ้โห
ทำที่เคียบุรีซึ่งพวกผมเองก็งงบอกไอ้ที่เคียบุรีแย่ๆไปอยู่ในป่าดงดิบ
เอากระโหลกเลย
จะเขี่ยตรงไหนก็ได้ในป่าดงดิบพอเรากลับมาฐานปกติใช่ไหมล่ะเราก็มาทานข้าวทานอะไรกันปรากฏว่าไอ้เพื่อนไอ้ชอบเนี่ยมันผูกเปนอนอยู่อีกที่หนึ่งห่างจากเพื่อนประมาณ30 เมตรอ่ะมันนอนอยู่เปคนเดียวมันก็มามือบีบคอมันเนี้ยมันเอามือดันออกจากคอมันอ่ะ
ก็คล้ายๆกับลักษณะที่ไปเอาคอเขามาอย่างเงี้ยนะลุง
มันเอามือดันออกแต่เราเห็นมันทำอยู่คนเดียว
ดันคอ เออ
มันเอามือดันออกจากคอมันอ่ะเหมือนมีบางคนมาบีบคอมัน
มีคนมาบีบคอ
มันเอามือดันออกอยู่ในเปมันก็ดิ้นอยู่คนเดียวมันก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วยมันก็ตะโกนให้เราช่วยเราก็คิดว่าเอ้ยมันเล่นตลกอะไรหรือเปล่าพอมันตกมาจากเปมันก็สาวหมัดเลยทั้งเตะทั้งต่อยอยู่คนเดียวมันอ่ะ
เออมันต่อยผีนะลุง
สาวหมัด มันต่อยล้มต่อยแรงอยู่คนเดียวมรดกโลกมรดกไทยที่มันใช้กับมันก็ต่อยอยู่คนเดียวมันอ่ะพอสักพักนึงมันก็วิ่งมาหาพวกผมมันบอกว่าพวกมึงทำไมไม่ไปช่วยกู
เออ
ผมก็ถามมันว่าไปช่วยมึงอะไรมึงมีเรื่องอะไรไปช่วยมึงมันบอกผีคาเมน3 คนอ่ะมาบีบคอมัน
มาทั้งสามคนเลย
จะ ฆ่ามันวันนี้เขาจะฆ่ามันวันนี้มันบอกว่ามันจะฆ่ากูวันนี้พี่เขมรมันบอกว่ากูไปดูถูกไปหักคอไปอะไรมันอ่ะแล้วรุ่งเช้ามาเขาก็ตาย